สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้เราจะไปลองตู้ supercharge ของเทสลาที่ centralworld กัน จริงๆอ่ะเราเคยทำคลิปสั้นไปแล้วรอบก่อนเนาะแต่ว่าตอนนั้นเราไปชาร์จตอนแบต 60% ด้วยความที่เขาเปิดวันแรกแล้วเราก็เพิ่งรู้ข่าว
อืม
เราก็เลยแบบอยากรีบไปแต่แบตเราก็เต็มอยู่อ่ะมันก็ 60% อยู่ก็เลยแบบไม่เป็นไรไปลองดูก่อนว่ามันแรงแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เรามีเวลาและใช้รถมา
ใช่
1 สัปดาห์แบบไม่ชาร์จเลย เพื่อที่จะให้แบตเหลือน้อยที่สุดจริงๆถ้าวันนี้เหลือ
อืม
0% ได้เราจะลองชาร์จจาก 0% ว่าแบตจะเข้าเท่าไหร่
ต้องบอกก่อนว่าคราวที่แล้วอะเราเหลือแบต60ใช่ไหม ไฟเข้าประมาณ60เองเนาะพี่ปัง
60-70 ไม่เกินนี้
ใช่ ซึ่งคราวนี้เราจะลองแบบน้อยแบบสุดๆเลยว่ามันจะเข้า250กิโลวัตต์อย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า
ใช่เพราะเขาบอกจริงๆแล้วว่ามันสามารถปล่อยได้สูงสุดถึง250เลยแล้วเราก็เห็นแบบพี่ๆในกลุ่มที่ใช้เทสลาเขาบอกเอ้ยไปชาร์จ
อืม
2% มาเนี่ยมันได้250ก็เลยอยากลองบ้างอยากเห็นเลข250ทีนี้เมื่อกี้ตอนเราออกมาจากที่จอดรถเราเนาะแบตเราเหลือประมาณ
เออ
15% วิ่งได้อีก 80 กิโลเมตร
เออ เดี๋ยวเราลองขับวนไปก่อน ให้มันแบบเหลือน้อยๆดูซิว่ามันจะเข้าสักเท่าไหร่กันเชียว
ใช่ ใช่จริงๆระยะทางจากของเราอะเราอยู่แถวปฏิพัฒน์ขับไปสยามก็ประมาณ
7-8 โล
มันไม่ได้เยอะแต่ว่าเผื่อรถติดไงแล้วถ้ามันยังแบตลดลงไม่พอเราจะไปวนแถวนั้นก่อน
อืม supercharger ของเทสลาเนี่ยเขาเคลมไว้ว่า 15 นาทีอะระยะทางที่วิ่งได้เพิ่มมาจะเป็นประมาณ 308 กิโลเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวไอจับเวลาเลยว่า 15 นาทีเนี่ยมันจะได้ 308 กิโลอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวเราแบบนับตั้งแต่เริ่มเสียบเลย
อืม
ซึ่งคันของเราหรือว่าน้องอีเทอร์เนี่ยเป็น Tesla Model Y Long Range เป็นสเปค UK แบตเตอรี่เขาก็จะอยู่ที่ 75 กิโลวัตต์อาวรองรับกำลังไฟสูงสุดในการชาร์จเนี่ย 250 กิโลวัตต์อยู่แหละ
ก็คือปล่อยเต็มเลยของ supercharger ที่ centralworld
ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าตื่นเต้นอะจะเหลือศูนย์ให้เราหรือเปล่า
ก็คือตอนนี้แบตเราเหลือประมาณ 14 แล้วขับมายังไม่ถึงเสาวรีเลย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า เอ้ย เราจะวนไปถึงได้แค่ไหน
แต่14นี่วิ่งได้73โลเลยนะ
เออจริงแต่ว่าที่จะไปแค่8โล
จริง ก็เดี๋ยววนอยู่เนี่ยไอ้วนอยู่แถวเนี้ยจนกว่าจะศูนย์น่ะอุตส่าห์ใช้มาทั้งอาทิตย์แบบไม่ชาร์จแล้วนะ
เนี่ยถ้ารถมันติดมันก็น่าจะกินแบตเข้าไปอีกนั่นแหละเนาะเดี๋ยวเราเปิดแอร์แรงเดี๋ยวเสียบที่ชาร์จแบตใดๆอีก
แต่เราจะทำทุกวิถีทางเขาทุกคนให้มันแบตเหลือน้อยที่สุดเพื่อทุกคนจะได้ดูว่าเฮ้ยชาร์จจากน้อยๆเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็บอกก่อนว่าตอนเนี้ยเทสลาเขายังชาร์จฟรีอยู่แต่ว่าให้เฉพาะเทสลาเท่านั้นที่ไปชาร์จได้เนาะ
ใช่ แต่ว่าแบบถ้าซื้อมาจากเกรย์หรืออะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเป็น
ใช่
Tesla Thailand เท่านั้น
อย่างของเราก็เป็นรถเกรย์ก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยแต่ว่าจริงๆอ่ะประเทศอื่นเขาก็สามารถให้รถแบรนด์อื่นๆชาร์จได้ก็รอดูว่าอนาคตเทสลาเขาจะปรับตัวยังไงว่าเขาจะให้แบรนด์อื่นเริ่มใช้เมื่อไหร่ของประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้ด้วยความที่ของเทสลาที่ชาร์จเขายังมีน้อยเนาะจริงๆไม่ใช่แค่เทสลาหรอกคือหลายๆที่อ่ะที่ชาร์จก็ยังน้อยอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้ทุกคนจอดแช่กันเนาะเทสลาถ้าเป็นต่างประเทศเขาก็มีมาตรการแบบถ้าจอดเกินเงี้ย1นาทีเขาก็คิดตังค์เลยแบบนาทีละดอลลาร์อันนี้จากที่เราถามพี่ที่เทสลามา
ใช่ ถือเป็นค่าปรับแหละว่าถ้าคุณจอดแช่อ่ะมันก็ต้องมีค่าเสียตังค์เพิ่มนะเพราะคนอื่นเขาก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย
ใช่คือถ้าเต็มแล้วแบตตัดแล้วไม่ดึงออกเนี่ยเขาเริ่มปรับเลย
เอาจริงอันนี้ก็คิดว่าดีเหมือนกันนะมันเหมือนแบบว่าเป็นความรับผิดชอบส่วนรวม
ใช่ อยากให้มีทุกแบรนด์เหมือนกันนะ
ถ้าสมมติแบบไปชาร์จแบบพวกปตท. Evo หรือว่าต่างๆใดๆที่มันอยู่ตามปั๊มอ่ะที่คนชอบมาบ่นกันว่าเอ้ยเนี่ยเจอจอดแช่เสร็จแล้วไม่ถอดสายชาร์จสักทีอะไรประมาณเนี้ยถ้าคิดตังค์นี่ก็ว่าเป็นการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ กับอีกอย่างหนึ่งคือจอดแล้วไม่ชาร์จ อันเนี้ยคิดว่าน่าจะทำที่จอดเหมือนตามที่บนห้างอะที่เขามีที่กั้นไว้อะแล้วเราจองในแอปแล้วเรากดปุ๊บเช็คอินอะที่กั้นมันถึงจะลงมาอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะช่วยได้ แต่ในปตท.มันก็จะเป็นแบบโล่งๆไงในปั๊มอะ
ใช่ อัปเดตนะคะทุกคนตอนนี้แบตเหลือ4กิโลแล้ว4กิโลเท่ากับ 1% นี่ทุกคน สุดมากหลังจากที่เราไปทั้งขับวนนะคะแล้วก็นั่งเล่นเกมมาแล้วก็ไปทำธุระมาตอนนี้เรากำลังจะเข้าที่ชาร์จเทสลาแล้วค่ะ
อยู่ที่ชั้น B1 centralworld นะคะ
นี่ทุกคนตอนนี้เหลือ2กิโลแล้วนะคะแบตตอนนี้มันจะขึ้นว่าเป็น0อย่างนี้เลย แต่ว่าเราจะเจอที่ชาร์จแล้วทุกคน พอมันขึ้นสุดแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
แต่ว่าเรารอดเราอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่
อยู่ที่เสา G36 นะคะ G37 แล้วก็มี2ด้าน
แล้วก็ ใช่ด้านหลังจะเป็นเสา F 0%
ตื่นเต้นปะ
ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน
คือปกติอะพวกเราพยายามไม่ให้แบตต่ำกว่า50นะ แต่ว่าวันนี้เราต้องการมาลองชาร์จจริงๆ เราก็เลยแบบนิดนึงไม่เป็นไรหรอกวันเดียว
0% แบบจริงจังไม่จริงโจ้ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแต่เราไปลองชาร์จเลยดีกว่า เราจะได้เห็นเลข 250 กิโลวัตต์หรือเปล่า
อันเนี้ยนะคะมาถึงเราก็สามารถแบบดึงอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องโหลดแอปไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคนใช้เทสลานะคะ เขาจะมีแอป Tesla อยู่แล้ว เตรียมดูในนี้ได้นะทุกคนก็เสียบไปเลยปุ๊บ ถ้ามันเข้านะคะ ไฟมันจะแบบกระพริบกระพริบเปลี่ยนสี สีเขียวนี่คือไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สามารถดูในแอปได้เลยว่าไฟเข้าเท่าไหร่ เหลืออีกกี่นาทีจะเต็มอะไรประมาณนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าแบตเข้ากี่กิโลวัตต์ นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ 4% ไวมากอยู่ที่ 234 กิโลวัตต์ไฟที่ปล่อยออกมา แต่ตอนแรกอะตอนที่ไอเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วไอมองในแอปปุ๊บอะตรงเนี้ยมันขึ้นที่ 250 จริงๆ ไวมาก ดูถ่ายยังไม่ทันเท่าไหร่ 5% แล้วทุกคน ในแอปนะคะเขาก็จะบอกว่าประมาณ 1 ชั่วโมงอะจะเต็ม แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 1 ชั่วโมงจริงไหมหรือว่าจะไวกว่านี้
แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:57 นาทีนะคะ เดี๋ยวผ่านไป 15 นาทีเราจะมาอัปเดตกันว่าวิ่งเพิ่มได้กี่กิโล นี่อันนี้เราก็จับเวลาไว้ตั้งแต่ตอนที่แบตชาร์จได้ 10% นะคะ แล้วเราจับเวลามา 15 นาที ดูซิว่าเขาจะชาร์จได้ 308 กิโลเมตรจริงหรือเปล่า อ่ะ ครบและ 15 นาที ได้มาเป็น 230 กิโลเมตร จากตอนแรกที่เราเหลือ 2 กิโลเมตร อ่ะ เป็น 231 แล้ว คือมันไม่ถึง 308 ที่เขาเคลม แต่เรารู้สึกว่ามันไวอยู่ เพราะว่าขึ้นมาถึง 45% แล้วอ่ะ ภายใน 15 นาที จากตอนที่เราจับตอน 4% อ่ะ ก็คือเสียบปุ๊บแป๊บเดียว 4% เราก็เลยเริ่มจับตอนนั้น แล้วตอนนี้ก็มา 45% แล้ว แค่ 15 นาทีอะทุกคน มีจุดชาร์จเนี้ยอยู่ตามต่างจังหวัด แล้วเราแวะชาร์จแค่เพื่อแบบให้ได้ 50% วิ่งต่อได้อะไรเงี้ย นี่ว่าโอเคมากๆเลย นี่จุดชาร์จเทสลานะคะ ก็จะอยู่ที่เสา G 36 37 ตรงนี้ แล้วก็เดินมานิดนึง เราก็จะเจอประตูทางเข้าเลย ก็สามารถเข้าประตูนี้ได้เลย เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปให้ดูว่าถ้ามาจากข้างบนแล้วอะตรงนี้คือฝั่งไหน อันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของคนที่จอดเทสลานะ ว่าแบบเข้ามาปุ๊บก็คืออยู่ตรงประตูเลยพอดี ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นฝั่งอีเซตันเก่า ถ้าสมมติว่าเราออกประตูตรงนี้ไปอ่ะ ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามเดอะมาร์เก็ตพอดี เผื่อใครที่แบบอยากมาดูว่าจุดชาร์จเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้ นี่นะคะ ทุกคนเราชาร์จแป๊บเดียว เป็น 80% แล้ว ตอนนี้เวลา 15:38 น.แล้วก็เขาบอกว่าเหลืออีก 25 นาทีก็จะเต็ม100แล้ว ถือว่าไวมากๆ ตอนนี้แบตเข้า 38 กิโลวัตต์เท่านั้น ก็คือลดลงจากตอนแรกเยอะเลย ซึ่งปกติอะตอนที่แบต 80% เขาก็จะเข้าช้ากว่าตอนที่แบตน้อยกว่า 80 อยู่แล้ว
ใช่ ก็คือเมื่อกี้ประมาณ 80% น่ะเขาเข้าอยู่ที่ประมาณ 38 กิโลวัตต์
ก็จะลดลงเรื่อยๆจนกว่าเราจะเปอร์เซ็นต์เต็ม100แล้วเดี๋ยวถึง100แล้วเรามาอัปเดตกันว่าผ่านไปทั้งหมดกี่นาทีเราได้ 100% แต่อันนี้ถือว่าไวมากเลยเนาะกว่าตอนที่เรามาชาร์จตอน
ใช่
60% อะ
ตอนนี้นะคะแบตของเราก็อยู่ที่ 99 แล้ว มันก็ตัดไปเรียบร้อยแล้ว พอเราชาร์จเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถดึงที่ชาร์จออกได้เลยอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็มาเสียบที่เดิมได้เลย พอเราเก็บสายชาร์จเสร็จนะคะ ฝาเขาก็จะปิดให้เลย แล้วเราก็นำรถออกจากที่ชาร์จได้เลย เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้างในรถกันว่าแบตได้เท่าไหร่ แล้วก็วิ่งได้อีกเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ก็ชาร์จเสร็จแล้วนะคะ เขาตัดไฟไปเรียบร้อย แต่ว่าเราไม่ได้ 100% นะ เราได้ที่ 99 แล้วเขาก็ตัดไปเลย ระยะทางที่เราได้เพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้ชาร์จเต็มได้เป็น 512 กิโลเมตร 99% ก็วิ่งไปเลยทั้งอาทิตย์นะคะ กับการชาร์จฟรีของ Tesla ก็ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ไวด้วย ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมดนะคะ จากตอนแรกที่เราเข้ามาเนาะ ก็เป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีโดยประมาณ อันนี้คือเราชาร์จตั้งแต่ 0% จนถึง 99% เลย ก็เกือบๆ 2 ชั่วโมง แต่ว่าในความคิดเห็นของปังปังว่าไม่ได้นานมากนะ กับการวิ่งได้เพิ่มอีก 500 กว่าโล เพราะว่าช่วงที่ 80 ขึ้นไปถึง 100 อ่ะ เขาก็จะชาร์จนานเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเดินทางไกลอ่ะ แนะนำว่าชาร์จถึงแค่ 80% แล้วเราก็ออกเดินทางต่อได้แล้ว ถ้าระยะทางมันวิ่งพอ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทางเทสลามากๆเลยที่ให้รถเกรย์ได้ชาร์จด้วย
แล้วก็ supercharge ตรงเนี้ยนะคะเขาอยู่ที่ centralworld ที่แรกใช่ไหมที่ที่ 2อาจจะเป็นที่ไหนแล้วก็ต้องรอลุ้นกัน
อืม
ก็อยากให้เป็นต่างจังหวัดเหมือนกันนะ เพราะว่ามันน่าจะจำเป็นมากๆสำหรับคนที่แบบเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วอยากชาร์จไวๆ
ใช่แบบเวลาเราเดินทางไกลอะไรเงี้ยถ้ามีหลายที่ให้เราแวะชาร์จจังหวัดกลางๆอะไรเงี้ยก็จะดีมากเลย
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
แล้วถ้าใครอยากให้จุดชาร์จต่อไปเขาไปอยู่ที่ไหนอะก็มาคอมเมนต์กันเผื่อทางเทสลาผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ